สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็จริงๆของผมจะเป็น 3D printed นะครับ Microwave Component นะครับ Simulation and Performance Analysis ผมอาจจะแบ่งองค์ประกอบวันนี้ออกเป็นสัก 5 ส่วนนะครับอาจารย์ครับ ก็จะเป็น literature review มี material characterizations นะครับ แล้วก็มี design and simulation นะครับ แล้วก็มีการ compare เทียบกับ measurement results นะครับ แล้วก็สุดท้ายอาจจะเป็น further application ที่เรามีโชว์อยู่นะครับอาจารย์ครับ ก็ในส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเราขอดูเรื่องของ literature review ที่เกี่ยวทางด้าน 3D printing microwave หน่อยนะครับอาจารย์ครับ ต้องบอกว่ามันก็เริ่มจะมีผลงานตีพิมพ์ที่อยู่ใน IEEE หรือจริงๆใน publisher ต่างๆเนี่ยเยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ รวมถึงการเกิดขึ้นมาของบาง journal ที่เป็น publisher ที่เป็นตระกูลพวก additive manufacturing นะครับหรือ subtractive ต่างๆนะครับอาจารย์ครับ ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับBasic ตัวแรกที่ผมเอามาให้อาจารย์ดูเลยก็คือตัวนี้นี่ลักษณะวิธีการของการออกแบบอะครับ ก็คือเราออกแบบ base antenna เหมือนเดิมนะอาจารย์ เราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับ antenna เลยนะครับ เราอาจจะใช้วิธีการออกแบบ antenna ตามปกติ อาจจะเป็น patch antenna เป็นbow tie เป็น slot นะครับ หรือเป็น array อะไรก็ตามนะครับ หลังจากนั้นก็เอาในส่วนของ 3D printing เนี่ยมาขึ้นมาเป็น cover หรือมาเป็น lens นะครับ หรือออกมาเป็น dielectric slab ที่เอามาสนับสนุนนะครับ หรือทำให้ gain enhancement ก็คือทำให้ผลทางด้านการตอบสนองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของgain เนี่ยดีขึ้นนะครับ หรือจริงๆก็อาจจะมีเรื่องของ beam width นะครับหรือผลตอบสนองอื่นๆด้วยนะครับอาจารย์ก็ต้องบอกว่าถูกนำเข้ามาใช้ apply นะครับ อย่างอันนี้ก็ออกแบบเป็น bow tie antenna นะครับ แล้วเราก็ใส่เป็นตัว dielectric lens integrate เข้าไปด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัว gain มันจะสูงขึ้นนะครับ ตัว gain enhancement มันจะสูงขึ้นนะครับ หรือในลักษณะแบบนี้ก็ได้ครับอาจารย์ครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายกันก็คือ antenna ตัวเดิมเนี่ยก็คือออกแบบผ่าน substrate เหมือนเดิมนะครับอาจารย์ครับ เราก็แผ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น FR4 เป็น Roger หรือเป็นลักษณะของแผ่นต่างๆ แต่ว่าเรามาเพิ่มในส่วนของเลนส์นะครับในที่นี้เขาบอกว่าเขาใช้คำว่าเป็น comb mushroom like dielectric lens นะครับ ก็จะมีการต่อ extend ออกมาอีกส่วนหนึ่งนะครับ ผลที่ได้รับก็คล้ายเดิมครับอาจารย์ครับ ก็คือเป็นการเพิ่มของเรื่องของ gain นะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการลดเรื่องของ side lobe อะไรเงี้ยนะครับ ลงด้วยนะครับอาจารย์ อีกอันนึงคล้ายกันครับอาจารย์ครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ทำอยู่ในลักษณะของแผ่นนะครับอาจารย์ครับ อาจจะใช้เป็นเขาเรียกว่าเป็น helical antenna นะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็น substrate นะครับ แต่ว่าเป็น 3D inkjet printing นะครับ แล้วก็ออกมาเป็น dielectric ที่อยู่ข้างหน้านะครับอาจารย์ครับ ก็โดยส่วนใหญ่แอปพลิเคชันหลักๆเนี่ยเอาไปใช้กับเลนส์ซะส่วนใหญ่นะครับอาจารย์ นะครับ ตัวนี้เองก็เป็น งานผมเองนะครับ ก็จริงๆ อันนี้เป็นงานตีพิมพ์ของผมเองที่เคยได้ตีพิมพ์ไป ก็คือว่าเราทำคล้ายๆเป็น plug and play ครับอาจารย์ครับ ก็เรามี open waveguide นะครับ อยู่ซ้ายมือเป็นลักษณะ open waveguide ปกตินะครับ operate ความถี่อยู่ที่ 8.2 จนถึง 12.4 ครับอาจารย์ครับ หลังจากนั้นเราบอกว่าโดยปกติเนี่ย open waveguide มันจะทำให้ half power beamwidth มันค่อนข้างกว้างนะครับเราก็แล้วก็ในมุมมองก็คือเราเนี่ยก็เลยมาปริ้นเป็น 3D print ครับอาจารย์เป็น lens antenna นะครับมาจุ๊บไว้ข้างหน้าก็คือเรียกให้เอามา integrate ต่อเข้าไปได้เลยนะครับ สามารถที่จะเสียบเข้าไปในตัว WR ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ออกมาเป็นไซส์ต่างๆ อาจจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ โดยตัวไซส์เองก็ไป relate ถึงผลของ gain นะครับอาจารย์ ถ้าอยากจะได้ขนาดเล็กก็จะเอ้ถ้าอยากได้ขนาดเล็กก็อาจจะได้ gain ต่ำหน่อยแต่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ง่ายต่อการเปลี่ยนนะครับอาจารย์ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผลงานที่เคยตีพิมพ์นะครับอาจารย์ครับ หรือจริงๆ อย่างที่บอกมีการเอาไปประยุกต์ใช้ในส่วนต่างๆ เพิ่มเติมนะครับ เช่นเคสนี้ก็เริ่มเอาไปทำเป็น array นะครับอาจารย์ครับ ก็เอาเป็น sub array อย่างเงี้ย ก็มี antenna หลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วก็เรา print 3D printing เนี่ย นอกจาก part ที่เป็นเลนส์แล้ว เราอาจจะปริ้นเป็นในส่วนของเฟืองนะครับ ตัวยึดจับเป็น fixture เป็น holder อย่างเงี้ยครับ ได้หมดเลยนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าเราสามารถใช้งานหรือออกแบบได้มากกว่า 2 มิติแล้ว มันก็จะกลายเป็นเหมือน 3 มิติ สามารถเคลื่อนที่ได้บ้าง อาจจะมีการ movement ในตำแหน่งได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะครับต่างๆ ขวามือก็ปริ้นทั้งเลนส์แล้วก็ print fixture จับนะครับ ให้ออกมาได้เหมือนกันนะครับ อ่ะอีกนิดนึงนะครับอาจารย์ครับ อันนี้ก็จะคล้ายกันก็มีการปริ้นนะครับ แต่ว่าเราเริ่มบอกว่าอ่ะมันอาจจะไม่ได้อยู่ในความถี่สักประมาณสักไมโครเวฟมันอาจจะขึ้นไป millimeter wave หรือขึ้นไปในเรื่องของเทราเฮิร์ตได้นะครับ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยพอความถี่สูงขึ้นก็อาจจะต้อง require ถึงเรื่องของ precisioning นะครับ หรือเรื่องของ accurate นะครับของ machine ที่จะเอามาใช้ในการ fabrication มากขึ้นนะครับอาจารย์ครับ ซึ่งถ้าถามแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ชิ้นขนาดใหญ่ แต่ว่ามันอาจจะต้องการความละเอียดในการปริ้นค่อนข้างมากนะครับอาจารย์ครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นอ่ะ ในหัวข้อถัดไปเนี่ยเรามาคุยถึงเรื่อง material characterization กันนิดนึงก็ได้นะครับอาจารย์ครับ ก็ต้องเข้าใจว่านะครับ 3D printing technology จริงๆณปัจจุบันนะครับอาจารย์มันมีหลากหลายเขาเรียกว่าหลากหลาย model หรือหลากหลาย methods ที่ใช้นะครับอาจารย์ครับ แต่ method ที่เราเห็นในบ้านเราเป็นประจำเนี่ยก็คือเราทำการทำ 3D printing เนี่ยนะครับในลักษณะของเขาเรียกว่าเป็น FDM นะครับเป็น filament นะครับเราขึ้นด้วย filament machine นะครับก็คือใช้เป็นลวดเอ้ยโทษนะครับไม่ใช่ลวดใช้เป็นคล้ายๆเป็นเส้นนะครับเป็น filament แบบเส้นนะครับดังภาพด้านขวามือนะครับอันนี้เป็น roll ของ filament นะครับหลังจากนั้นเราก็ไปให้ความร้อนหลอมละลายมัน แล้วก็ขึ้นรูปนะครับให้มันเป็นชิ้นงานนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะแรกที่เราใช้กัน แล้วก็เนื่องจากราคามันถูกครับอาจารย์ครับหมายถึงทั้งราคา filament เอง ราคาเครื่องพิมพ์เองก็ถูกกว่านะครับ ก็สามารถทำงานได้แล้วก็ขึ้นรูปได้แหละนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะมีเรื่องของDLP นะครับหรือ SLA ก็คือเป็นลักษณะของการทำ stereolithography ก็คือลักษณะคือใช้ขึ้นโดย liquid ครับขึ้นโดยเป็นน้ำก็คือเป็นของเหลว แล้วก็เอามาฉายสีเอ้ยฉายแสงให้มันแข็งตัวขึ้นนะครับอาจารย์ครับ แล้วก็ขึ้นออกมาเป็นชิ้นงาน แบบนั้นก็จะละเอียดขึ้น แต่ว่าแบบนั้นก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของขนาดที่ว่าขนาดอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแล้วราคาค่อนข้างสูงนะครับ ปัญหาแรกของเราเลยในการทำงานก็คือว่าเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าเจ้า filament ที่เราเอามาใช้เนี่ยมันมี dielectric property อย่างไร เนื่องจากว่าในการทำ simulation ร่วมกับ CST เองเนี่ยปัญหาหนึ่งที่เราต้องเจอเลยก็คือว่าเวลาเราโมเดลตัว materials ใดๆ ใหม่ๆ ขึ้นมาก็ตาม เราจำเป็นที่ต้องใส่ค่าอ่ะถ้าเกิดเป็นตัวนำเราก็จะต้องไปใส่ค่าความนำแต่นี่เราใส่เป็น dielectric ก็จะต้องมาใส่ในเรื่องของ epsilon แล้วก็ loss tangent นะครับหรือ loss factor นะครับในลักษณะแบบนี้เนี่ยซ้ายมือผมก็เลยกำลังจะโชว์ว่าอันนี้อาจจะ depend on เขาเรียกอะไรนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องวัดของแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ แต่เราสามารถที่จะหากระบวนการได้ตั้งแต่การใช้ coaxial probe การใช้ transmission line การใช้ free space resonance cavity นะครับ จนรวมไปถึง parallel plate นะครับอาจารย์ ตัว inductance measurement อาจจะใช้ไม่ได้ในลักษณะของการเป็น dielectric นะครับอาจารย์ครับ ก็อันนี้อาจจะอยู่ที่ขึ้นอยู่เครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่เรามีนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้อาจารย์ดู 1 ส่วนนะครับ เป็น PLA ครับ ตัว PLA เนี่ย polylactic acid เนี่ยนะครับ เราจะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็น filament พื้นฐานที่ใช้งานนะครับ อันนี้เราก็ลองเอามันมาปริ้นเป็นขนาดตามเครื่องนะครับ ที่เราต้องใช้นะอาจารย์ คือแต่ละเครื่องมันอาจจะให้ใช้ขนาดที่ไม่เท่ากันนะครับ แต่เราก็ปริ้นมันออกมาเป็นอันนี้ในกรณีนี้ผมปริ้นเป็นลักษณะแผ่นนะครับอาจารย์ หลังจากนั้นก็ไปเข้าเครื่องวัดนะครับ พอเราวัดออกมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเส้นสีน้ำเงินที่โชว์อยู่นะครับอาจารย์ครับก็จะเป็นเส้นของ relative permittivity นะครับก็จะอยู่มีค่าโดยเฉลี่ยประมาณสัก3นะครับอาจารย์ 2.98 ถึงประมาณ3นะครับแล้วก็ตัวของ loss tangent เองเนี่ยนะครับก็มีค่าอยู่ประมาณสัก 0.006 นะครับ loss tangent ดูจากขวามือนะครับอาจารย์ครับก็จะออกเป็นลักษณะประมาณสัก 0.006 นะครับอาจารย์ครับอันนี้ก็เป็น loss factor นะครับซึ่งตัวค่าเฉลี่ยเนี่ยบางทีในการวัดเนี่ยอาจจะวัดครั้งเดียวไม่ได้อาจจะเป็นค่าเฉลี่ยอย่างผลนะครับ เราก็เลยเอามาคิดแล้วก็ออกมาเป็นด้านล่าง ก็เท่ากับว่า PLA ที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีค่า3.0069 นะครับ เป็นค่า average นะครับ แล้วก็ค่า loss tangent อยู่ที่ 0.00630 แต่ก็เรียนอาจารย์ทุกท่านอย่างนี้นะครับ ว่าอันนี้อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจกันนะครับ เนื่องจาก filament มีหลายเกรดครับอาจารย์ มันมีตั้งแต่ราคาแบบม้วนละ 200 300 จนไปถึงม้วนละ 2-3 พันครับอาจารย์ครับ เพราะฉะนั้นในบางครั้งเนี่ยตอนเวลาไออย่างผมเวลาเราลงใน paper หรืออะไรเงี้ยผมจะ reference ให้เห็นเลยว่ามันเป็นโมเดลไหนหรือรุ่นไหน เพื่อให้ค่า relative permittivity กับค่า loss factor ที่ให้ไปเนี่ย report เนี่ยน่าจะใกล้เคียงหาคนนำไปใช้ตาม แต่ในกรณีแบบต่างๆนะอาจารย์บางทีเราอ่าน paper ไปหูเราเห็นว่าอุ้ยค่ามันประมาณนี้พอเราดึงมาใช้มันอาจจะไม่ตรงทั้งหมดเนี่ยเหตุผลเพราะว่า filament ที่มันเปลี่ยนแปลงหรือแตกต่างกันเนี่ยมันอาจจะผสมสารกันคนละชนิด หรือผสมสารเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยนะครับอาจจะมีผลทำให้ค่าออกมาไม่ตรงได้นะครับอาจารย์อันนี้ก็อาจจะเน้นย้ำกันไว้เผื่อใครอยากจะเริ่มมาเล่นสายนี้แล้วอยากจะเอาไปลองทำ simulation นะครับอาจารย์ครับ อ่ะโอเค คราวนี้ดูมาดู Design and Simulation นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยกตัวอย่างให้ดูสัก 2 งานนะครับอาจารย์ครับ แต่ว่าเป็นงานที่ต่อเนื่องกันนะครับ ก็งานแรกเนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์แรกเนี่ยเป็นดีไซน์ antenna นะครับอาจารย์ ดีไซน์ antenna เนี่ยเอาเป็นดีไซน์ปกตินะอาจารย์ อันนี้ให้มองว่ามันเป็นซอสเฉยๆก็ได้นะครับอาจารย์อาจจะไม่ได้ผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่อง antenna design ตัวนี้เป็นของนักศึกษาปเอกนะครับของผมเองนะครับ ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เขาออกแบบเป็นคล้ายๆเป็น flower stub นะครับ เป็น flower stub antenna เป็น ultra wideband นะครับ operate ตั้งแต่3จนถึง 11 12 กิกประมาณนี้นะครับอาจารย์ครับ อันนี้มองว่ามันเป็น source type แรกแล้วกันอาจารย์ เราไม่ต้องมองว่าอย่างอื่นเรามองเป็นซอสนะครับ คราวนี้ ตัวนักศึกษาเองก็เอามา study นะครับ study โดยการที่ปริ้นออกมาเป็นเลนส์ที่แปะไว้ด้านหน้าของ antenna นะครับอาจารย์ครับ ที่เห็นเนี่ยก็คือจะเห็นได้ว่ารูปนี้เราทำออกเป็นคล้ายๆ รูป cone ครับอาจารย์ครับ เราก็ออกแบบดีไซน์อาจจะมีการปรับไซส์นู่นนี่นั่นใน CST นะครับ ก็ดูขั้นต้นก็คือดู reflection coefficient ก่อนให้มัน cover band นะครับ ก็คือband ที่เราดูก็คือดู gain ที่ คำว่าดูมาตรฐาน standard เราก็คือต้องต่ำกว่า-10นะครับ all band นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ vary นะครับใช้ parameter sweep เนี่ยนะครับดูเรื่องของผลกระทบนะครับของ ขนาดนะครับกับ reflection coefficient นะครับหรือ S11 ก่อนนะครับอาจารย์ก็เราออกแบบ design structure ในรูปแบบต่างๆ เช่น cone นะครับอาจารย์ครับ เช่นเป็น semi circle จริงๆก็เป็น half spherical นะครับอาจารย์อันตัวนี้เป็น half spherical นะครับแล้วก็ ตัว Fresnel lens นะครับก็ทำลักษณะของการลดทอนต่างๆลงมานะครับ รวมไปถึงลองเป็น hemispherical lens antenna นะครับก็ออกแบบมาทั้งหมด 4 รูปแบบนะครับอาจารย์ครับ แล้วก็เห็นแล้วว่ามัน coverage ตัวของ operating band ตั้งแต่3กิกจนถึง 12เรียบ11.5 เรียบร้อยอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์ครับก็อาจจะมาดูในส่วนของ Gain นะครับ แล้วก็ตัวของ compare reflection นะครับ ซ้ายมือเป็น S11 comparison นะครับ แล้วก็ขวามือดูเรื่องของ gain นะครับ improvement ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราไม่ใส่เลนส์เลยครับอาจารย์ครับก็จะกลายเป็นเส้นสีดำนะครับ ส่วนถ้าเกิดสีที่มันขยับขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะเป็นจากdifferent structure ก็คือ structure มันเปลี่ยนมันเลยทำให้ gain มันสูงขึ้นนะครับ ก็ maximum ที่เราทำได้ก็คือเปลี่ยนจากประมาณ 2 dB ให้กลายไปเป็นประมาณ 7 dB นะครับอยู่ที่ความถี่ประมาณ 7.5 กิกในเส้นสีเขียวนะครับ หรือก็เป็น structure ที่เป็น hemispherical lens นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเออมันสามารถที่มาทำเป็น gain improvement ได้นะครับ gain improvement ได้นะครับ อันนี้ก็ใช้ CST ในการซิมดู 3D pattern นะครับ แล้วก็ตัดดู 2D pattern ด้วยนะครับ เราดูในทั้งสองส่วนนะครับ อาจารย์ครับก็ มอนิเตอร์ก็อาจจะดูตั้งแต่ low frequency นะครับ low operating frequency ที่ 3.5 GHz นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 7 นะครับอาจารย์อันนี้ตัวหัวด้านบนอาจจะผิดนิดหน่อย topic ก็ต้องเป็น 7 GHz นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น 10.5 นะครับ GHz นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ตัดออกมา comparison ดูผลลัพธ์นะครับอาจารย์ครับ ก็อาจจะเป็นการศึกษาขั้นต้นนะครับ ให้เห็นว่า เขาเรียกว่าเป็น lens shapes นะครับเป็น effect ต่อ gain enhancement อย่างไรนะครับอาจารย์ครับ หลังจากนั้นเราก็บอกว่าอย่างที่ผมบอกไปเลยครับว่าตัวแอปพลิเคชันแรกที่เราใช้ได้คือเอามาใช้ร่วมกับ antenna เลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราอาจจะมาทำเป็น fixture นะครับ เป็นลักษณะของ cover หรือเป็นในลักษณะของ additional part ต่างๆนะครับ อย่างในเคสนี้เนี่ยเรารู้ว่าตัว hemispherical lens เนี่ยมันให้ผลที่ดีที่สุด เราก็เลยเอา hemispherical มาใช้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลยทำ assumption ใหม่โดยการที่เราอยากจะลองหมุนตัวของhemispherical lens นะครับ โดยที่ให้ซอสอยู่กับที่นะครับอาจารย์ ก็คือเราไม่ขยับซอสแต่เราหมุนตัวของ hemispherical lens อย่างเดียวนะครับ มันก็อาจจะทำให้เกิด beam steering ได้อะไรเงี้ยครับอาจารย์ครับ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นของเป็นกิมมิคของเล่นเริ่มขึ้นนะครับอาจารย์ครับ ก็โดยใช้ 3D printing อย่างเดียวนะครับ เราออกแบบแล้วก็ปริ้น 3D จบนะครับ ราคาถูกนะครับ ออกแบบได้นะครับ แล้วก็ปริ้นได้ตามขนาดที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็อันนี้ก็จะเป็นผลนะครับอาจารย์ อันนี้ผมพลอตมาให้ดูแลดึง Data ออกมาจาก CST แล้วก็พลอตแหละ ก็จะเห็นได้ว่าที่ความถี่ต่ำอาจจะไม่ขยับไม่หมุนเท่าไหร่ แต่พอเป็นความถี่แบบ middle range หรือว่าเป็น high range ของมันเนี่ย มันก็สามารถทำให้ตัวของ beam steer มันขยับตามได้นะครับอาจารย์ครับ Measurement part นะครับอาจารย์ครับ อันนี้เราก็ measurement จริงอยู่ในห้องนะครับ อยู่ในระบบก็ต้องยอมรับว่าเราก็ไปขอยืมนะครับ สถานที่จากอาจารย์ชวลิตนะครับ ในการวัดทดสอบเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ อันนี้ก็เป็นผล measurement ที่ได้ ซึ่งก็ต้องตอบว่ามันก็มีความ error เล็กน้อยนะครับอาจารย์ครับ แต่ไม่เยอะนะครับ ถือว่าการ compare เนี่ยให้ผลค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะครับ อาจจะมี error บางส่วน เช่น ตัวของขนาดมันอาจจะมี difference นิดหน่อยนะครับ ผิดเล็กๆ น้อยๆ มันก็อาจจะพอเป็นไปได้อยู่บ้างนะครับ จากการ printing นะครับ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น comparison result ที่ให้เห็นนะครับว่า measurements กับตัวของ simulation เนี่ย มันอาจจะมี a bit นะครับdifference นิดหน่อยนะครับอาจารย์ครับ แต่ภาพโดยรวมเนี่ยถือว่ามัน agreement ตามกันนะครับอาจารย์ครับมันออกมาได้นะครับ แล้วก็ further application นะครับ เราอาจจะเอาไปใช้ในส่วนอื่นนะครับ จริงๆ part ผมอีก part หนึ่งที่เคยพูดกับ CST ไปแล้วก็เลยไม่ได้พูดอีกไม่ได้เอามาพูดในวันนี้ก็คือ เราเคยเอามันไปทำเป็นพวก cover หรือเป็นในส่วนของเคสที่ใช้กับทางด้านอาจจะเอาไปใช้กับทางการแพทย์เป็น medical device นะครับ เราทำเซ็นเซอร์แล้วเราไม่ต้องการให้ตัวของ antenna เองเนี่ยมันได้รับผลกระทบจาก humidity หรือ environment นะครับ ก็เลยทำ cover จาก CA จากตัว 3D print เข้ามาด้วยนะครับอาจารย์ ก็อันนี้อาจจะเป็นโมเดลอีกโมเดลหนึ่งที่ผมกำลัง develop อยู่กำลังอันนี้อยู่อะครับ ก็เราลองเปลี่ยนไหมว่าเมื่อกี้เราหมุนโดยการหยิบใช่ไหมคราวนี้เราอาจจะออกแบบเป็น rotating gear กับ steering gear นะครับ แล้วก็ทำการหมุนบิดตัวของเลนส์นะครับ ให้หมุนไปตาม Positioning ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอแบบนี้เสร็จแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเจ้าตัว rotating gear ด้านหลังเนี่ยไปใช้เป็นมอเตอร์ control นะครับผ่านไมโครคอนโทรลเลอร์หรือผ่าน drive ต่างๆนะครับ มันก็อาจจะหมุนได้อัตโนมัติแหละนะครับ ก็อาจจะเป็นภาพรวมคร่าวๆนะครับ ในส่วนของการเริ่มต้นใช้ 3D printing เข้ามาประยุกต์ใช้กับงานทางด้าน antenna นะครับอาจารย์ครับ ก็โดยรวมเนี่ยน่าจะประมาณนี้นะครับอาจารย์ครับ